คือเขาอ่ะ
เกิดเหตุ
เขาอ่ะยูเทิร์นมายูเทิร์นมาแล้วพี่ผมอะมาเลนตรง
ครับ
แล้วก็ทำให้เกิดการเฉี่ยวชนครับอุบัติเหตุครับ
อุบัติเหตุ ครับ แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นก็มีตำรวจมาครับมีมาตำรวจมาจราจรมาเพื่อที่จะมาเคลียร์จราจรครับ
ครับ ครับ
ครับ
จากนั้นยังไงต่อครับ
หลังจากนั้นก็ก็จะมีการอ่าเอาผู้บาดเจ็บอ่ะขึ้นรถเพื่อไปรักษาโรงพยาบาลครับ
แล้ว แล้วเหตุการณ์มันมันเกิดยังไงขึ้น ที่ที่จะมาร้องเรียนยังไง
เหตุการณ์เกิดขึ้นคือเขารับตัวคู่กรณีไปส่งโรงพยาบาลเขาวินิจฉัยว่าคู่กรณีเนี่ยคือได้ได้ได้รับบาดเจ็บสาหัสต้องก็รีบรีบรีบส่งโรงพยาบาลแต่ว่าพี่ชายผมเนี่ยก็คือไม่ได้เป็นไรเลยก็คือคนที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยก็คือไปทำแผลแล้วกลับบ้านได้เลยแต่คนที่ไม่ได้เป็นอะไรเลยไปเข้าโรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
คือเราติดใจยังไงครับ ทางญาติติดใจยังไง
คือทางญาติติดใจค่ะ คืออย่างนี้นะคะ
เรื่อง
ทางญาติติดใจค่ะ เพราะว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้น แล้วก็เป็นการอุบัติเหตุ พอเป็นอุบัติเหตุแล้วเนี่ย เอ่อ ตำรวจมีสองมาตรฐาน คือเอาน้องชายเนี่ยมารับตัวน้องชายไป เอ่อ ในขณะที่สติไม่โอเค เพราะว่าอุบัติเหตุมา แต่ แต่แล้วก็มีการเอามือไขว้หลัง เอาจับขึ้นรถกระบะไป ตำรวจไม่ได้เอาคู่กรณีไป ตำรวจไม่ได้มีการเอาคู่กรณีไปตรวจแอลกอฮอล์หรืออะไร หรือตรวจก็ปล่อยคู่ไป แต่ว่าน้องชายเนี่ยค่ะยังให้อยู่ น้องชายสลบขนาดนั้นเนี่ยเขาไม่รู้ตรวจหาอะไรคะ เพราะว่าเป็นตำรวจเนี่ยตรวจเอาเข้าใจ แต่ตรวจที่โรงพยาบาลได้ไหม
คือสลบในที่เกิดเหตุเลยเหรอครับ
ใครยังไม่สลบใครยังนั่งแบบมึนๆอยู่ค่ะ นั่งแบบมึน
ไม่ตอนแรกสลบ
แต่ตอนแรกก็นอนอยู่ถนนนะครับนอนอยู่นั้นนานเลย
ๆถนนแล้วขึ้นมาแล้วก็นั่งแบบมึนๆนะคะ
สลบอยู่ถนน
ตำรวจเห็นนั่งแบบมึนๆขนาดนั้นน่ะ
แล้วคนน่ะไปลากมา
ครับ
ลากไปส่งตัวที่โรงพักอะค่ะ
เอาเอาไปนั่งไว้ก่อน
ค่ะ พอไปส่งถึงโรงพักแล้วเนี่ย ก็ตรวจแอลกอฮอล์เสร็จแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้ให้กลับบ้านนะคะ แอลกอฮอล์เป็นศูนย์
ครับ
ก็ยังให้น้องอยู่กระบะหลังรถ ซึ่งไม่ได้อยู่ข้างใน
แล้วก็ยังรออีก
ให้รอตรวจอีกค่ะ
อีกสองชั่วโมงมาตรวจใหม่อีกรอบ
รอรอแบบอยู่หลังรถกระบะ
ทางเจ้าหน้าที่ให้รอเหรอครับ
เจ้าหน้าที่ให้อยู่ข้างหลังรถกระบะค่ะ หลับน็อกไปแล้วสลบไปแล้วค่ะ แล้วก็กลับมาตรวจอีกอะค่ะ
เราได้ถามไหมครับว่าสาเหตุเพราะอะไรทำไมถึง
เออเขาบอกว่าสงสัยว่าจะตรวจอีกรอบนึงเพื่อความชัวร์ว่ามีแอลกอฮอล์หรือเปล่าเครื่องเสียเครื่องไม่ดีเครื่องมีปัญหา
เครื่องเครื่องเครื่องมันมีปัญหาครับ ครับ
คุณเครื่องไม่ดี คุณไม่มีปัญหา คุณไปโรงพยาบาลสิคะ
ทำไมทำไมเขาไม่ส่งตัวไปโรงพยาบาลนะครับ
ใช่ค่ะ เกถามแล้วว่าทำไมไม่ส่งตัวไปโรงพยาบาล
ครับ
คุณ คุณไม่แน่ใจใน ใน ใน ในตัวเขา คุณอยากได้ผล จะเอาให้ได้ใช่ไหมคะเขา
แล้วแล้วตรวจเสร็จนี่
จะเอาให้ได้เนี่ย จึงจะยัดข้อหาใช่ไหมคะเพราะว่า
เซ็นชื่อไม่ถูกแล้ว
คุณตรวจแล้วครั้งหนึ่งไม่มีแล้ว
อืม
ถ้าคุณจะเอาแบบความชัวร์จะเอาให้ได้เลยเนี่ย
เขาเบลอร์แล้ว
คุณไปโรงพยาบาลตรวจจากเลือดสิคะ ตรวจในเลือด ตรวจในเลือดเนี่ยต้องเจอ
คือเขาเขาไม่เขาไม่ส่งตัวไปโรงพยาบาลเหรอครับ
ไม่ส่งตัวไปโรงพยาบาล
ใช่
ครับ
จากที่เกิดเหตุเนี่ย สองร้อยเมตรถึงโรงพยาบาลนะคะ สองร้อยเมตร สามารถส่งได้เราสามารถน้องมีโอกาสที่จะได้อยู่
หลังหลังหลังจากที่เขาไม่ส่งแล้วยังไงต่อครับ
เออพออยู่ข้างหลังรถกระบะใช่ไหมคะก็เออเขาบอกหนูว่าอย่าง
ครับ
ปล่อยให้ยุงกินอยู่หลังรถอ่ะ
นี้ค่ะ ปล่อยให้ยุงกินอยู่หลังรถแล้วก็
จนห้าทุ่มกว่า
เลือดห้าทุ่มกว่าเลือดก็จะออกมาทางจมูกทางปากเนี่ยค่ะ
เลือดออกจากปาก
เสร็จแล้วเขาก็เอาไปส่งที่เอ่อให้คนไปส่ง
เขาเอาไฟฉายไปส่งดู
แต่เขาบอกหนูว่า
เห็นเลือดออกเยอะ
อ๋อพี่เพิ่งเห็นเอ่อเอ่อบัตรประชาชนนะคะมันลื่นมาจากกระเป๋าอ๋อพี่ก็เลยไปส่ง โหพี่มันตั้งหลายชั่วโมงแล้วพี่ พี่หยิบมาตั้งแต่ที่เกิดเหตุแล้วค่ะเพราะว่ามีพยานหลักฐานนะคะในกล้องเห็นว่าพี่เอาทุกอย่างใส่กระเป๋าแล้วเอามาแล้วหรือถ้าพี่เนี่ย
หลังหลังจากไปส่งโรงพยาบาลแล้วยังไงต่อ
หลังจากไปส่งโรงพยาบาลแล้วก็น้องก็
ก็ไม่เอาหลักฐานอะไรให้เขา
ไม่เอาหลักฐานอะไรให้อ่ะ
โรงพยาบาลแจ้งว่าไม่ได้ยื่นเอกสารครับ
พอเราไม่ได้ยื่นเอกสารเราก็เขาก็ไม่รักษาอะไรหรือรักษาแต่เขาก็ยังยังไม่ได้ทำอะไรได้มากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเขาไปส่งทันที
ชนกันเนี่ยควรจะไปปฐมพยาบาลก่อนเพราะเราไม่รู้ว่าเขาบาดเจ็บตรงไหนบ้างไม่ใช่ไปทำร้ายร่างกายเขานะครับเขาก็ทรมานได้รับบาดแผลอยู่แล้วเราบอกว่าถ้าเราเราดูไม่ออกเราดูไม่ออกเราก็ไม่ต้องไปดูครับเราบอกเราไม่ใช่หมอวินิจฉัยไม่ออกเราก็ให้
เราไปไปส่งโรงพยาบาลก็ไม่ให้หลักฐานอะไรเลย ทั้งๆที่หลักฐานเขามี
ให้พยาบาลเขาวินิจฉัยถูกไหมครับ
ทาง
เราเป็นตำรวจ
ทาง
หลักฐาน
เราดูไม่ออกเราก็ไม่ต้องเข้าไป
ญาติทราบ
หลักฐานคือ
ยุ่ง ให้เขาส่งโรงพยาบาลปฐมพยาบาลในเบื้องต้นก่อน
เอ่อบัตรประชาชน
ถ้าหลานผมอะ
พรบ
ประสบอุบัติเหตุ
บัตรทอง
มาทราบตอนไหนครับว่าเขาเสียชีวิต
สิบโมงเช้าครับของอีก
อีกวันรุ่ง
ของอีกวัน
วันหนึ่ง
ขึ้น
หนึ่งเหรอครับ
ครับเขาโทรมาบอก
เหตุเหตุเกิดวันไหนครับเนี่ย
เหตุเกิดของ
เกิดวันที่ยี่สิบสอง
อ่าหนึ่งวันนะครับประมาณหนึ่งวันวันที่
ครับ
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองนะครับแล้วเขาโทรมาหา
แล้วตอนนี้ตอนนี้ได้ได้ทางญาติได้ไปรับศพหรือยังครับ
ยังไม่ได้รับ
ยังครับยังครับเพราะว่าผมต้องการที่จะดำเนิน คดีก่อนครับถึงจะเผาครับ
ทางทางญาติติดใจตรงไหนบ้างครับที่จะดำเนินคดี
ไม่ส่งโรงพยาบาลครับปล่อยให้
คือ
ผู้ได้รับบาดเจ็บ
ติดใจกับทางเจ้าหน้าที่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใช่แล้วติดใจเจ้าหน้าที่ตรงที่ว่าทำไมไม่เอาคู่กรณีมาด้วยทำไมไม่เอารถมอเตอร์ไซค์คู่กรณีมาด้วยแล้วทำไมน้องชายต้องโดนกักตัวน้องชายไม่ใช่นักโทษนะคะน้องชายเนี่ยประสบอุบัติเหตุมา
ครับ
ด้วยเหตุผลใดใครที่รับผิดชอบตรงนี้อธิบายด้วยว่าทำไมคุณถึงต้องล็อกกุญแจน้องเราทำไมคุณต้องลากน้องเราขึ้นไปทำไมคุณไม่เรียกรถพยาบาลมารับน้องเราถ้าคุณไม่เอาน้องเราไปวัน
เปิดโทรศัพท์ ให้เลย
ภาย ภายหลังแล้วเนี่ยครับทางญาติได้ไปหาหลักฐานอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ
เตรียมมาเตรียมมาแล้วครับเตรียมมา
ไปหาทุกที่เลยค่ะ
ได้ได้อะไรมั่งครับได้อะไรบ้าง
ได้คลิปวิดีโอครับ
ได้
ครับ
แล้วก็ได้พยานครับ
ตรงที่เกิดเหตุนะก็ได้
แล้วก็ได้ อ่าเอกสารเกี่ยวกับว่าเขาพาพี่ผมไปที่ไหนบ้างเวลาไหนบ้างมันมีบันทึกอยู่ใน
อันนี้เราไปหาเอาเองนะตำรวจไม่ได้ให้เรา ขอก็ไม่ให้ แล้วตอนนี้จะเอา
ใน อ่า จี พี เอส นะครับ
จะเอาอะไรอ่ะ
บันทึกไว้หมดแล้วครับผมเตรียมหลักฐานไว้หมดแล้วครับ
กล้องวงจรปิดอะที่
แล้วก็
โอ้ยเนี่ยเขานอนคว่ำหน้าอย่างนี้เลย เนี่ย น้องเสียชีวิตตำรวจเอาไปโรงพักไปตรวจหาสารเสพติด จนก็ตาย
มีคนมาแล้วบันทึกไปเรื่อยๆอย่าให้จุดให้เห็นได้เต็มจอนะ
ครับ
เรา